ใช้คร่าวๆไปก่อนในระหว่างรอหาอะไร กระจก นี่นะคะพอเราได้พื้นที่แล้วก็หมุนนะ วันนี้เราจะมาติดตั้งไอ้นี่นะคะ เอ่อ ราวผ้าม่านในห้องน้ำเนาะ พอดีว่า ประตูห้องน้ำนะคะล้อข้างล่างมันเสีย แล้วเรายังหาซื้ออะไรไม่ได้เราก็เลยต้องมา ใช้วิธีหาวิธีที่จะต้อง ทำผ้าม่านปิดเพื่อกันน้ำกระเด็นออกมาก็เลยไปซื้อตัวราวผ้าม่านสแตนเลสตัวนี้นะคะตรงนี้ที่เราซื้อมาเป็นยี่ห้อ โมย่านะคะ อันนี้ซื้อมาจากโฮมโปรนะคะประมาณ สองร้อย
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบกว่าบาทสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะอันนี้ ก็ คำแนะนำนะคะนี่ก็จะมีเขาก็จะรายละเอียดของสินค้านะคะด้านหลังเขาก็จะมีคำแนะนำมาด้วยนะคะวิธีการติดตั้งนะคะ ก็เราสามารถอ่านแล้วก็ทำตามวิธีการตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการติดตั้งกัน
อืม
ไม่น่าจะยากแล้วเราก็ซื้อชุดตัว ผ้าม่านห้องน้ำมาด้วยนะคะกันเอาไว้เนาะ ไปเดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่าค่ะ
ซ้อมก่อน
ตัวนี้ผ้าม่านตัวนี้ก็ซื้อมาจากโฮมโปรเหมือนกันนะคะตัวนี้สองร้อย แปดสิบห้าบาท อ่ะอย่างที่บอกนะตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องน้ำเรานะคะเหตุผลที่เปลี่ยนก็คือลูกล้อตัวกระจกนี่นะคะ มันเป็นอะไรคะบ้างคะ นี่มันเป็นแบบนี้เนาะ มันฝืดเพราะว่าลูกล้อมันแตกแล้วนะคะ เราก็เลยต้อง เอาความปลอดภัยนะคะเพราะว่าเด็กๆเขาใช้ห้องน้ำเขาจะ เลื่อนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวประตูจะล้มลงมาทับเขา เริ่มแรกเราก็จะต้องทำการวัดพื้นที่นะก่อนนะ
ยืดหดก็ได้
ยืดหดได้เราก็แค่ปรับตามคือเออขนาดของพื้นที่โดยการหมุนใช่ไหมคะ หมุนตรงนี้เนาะ หมุนอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ลองนี่ได้เลย วัดก่อน ตัวนี้มันเป็นสแตนเลสนะคะแล้วก็เราไม่ต้องการที่จะเจาะ ผนังนะคะ
อืม ประมาณนี้แหละก็ได้แล้วเนี่ย
อืมอือหือ
อืม นี่แหละ แล้ว
นี่คือแน่นแล้วใช่ไหม
มาเลยไม่แน่
อ๋อ
แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นไง
อือหือเราจะร้อยถ่วงในส่วนของ ผ้าม่าน เอาไว้ก่อนเลย ใช้คร่าวๆไปก่อนในระหว่างรอหาอะไร กระจก นี่ค่ะพอเราได้พื้นที่แล้วก็หมุนนะ ฝั่งซ้ายเตี้ยไป อ่า
อืม
อ่าฮะ
แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ
แน่นแล้วใช่ปะ พอเราหมุนเสร็จแล้วเราก็ล็อกไอ้ตัวพลาสติกตัวนี้ใช่ไหม ดันมาให้
มันเป็นแค่เหมือนฝาปิดเฉยๆไม่ได้ล็อก
ฝาปิดล็อกเอาไว้ด้วย ไม่ให้มันลื่นออกมาอย่างเงี้ยปะ
มันก็ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้น
อืม
ได้ละประมาณนี้แหละ
อือหืออือหือ แค่นี้ก็อยู่แล้วเนาะมันเป็นอะไรสุญญากาศใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เป็นสุญญากาศมันก็คือเหมือนกับเป็นค้ำยันเฉย
อ๋อ
ๆนี่แหละใช้ใช้ความ เนี่ยตึงเนี่ย ค้ำยันไว้เฉยๆเพราะว่าผ้าม่านก็ไม่ได้หนักมาก
อือหือ
เนี่ยก็อยู่ละ
นี่เนาะแค่นี้เอง
อยู่แล้ว
อ่าฮะเราก็ลอยประมาณได้เลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆราวผ้าม่านที่เราเอ่อติดตั้งซื้อมาติดตั้งโดยใช้ราวที่ไม่ต้องเจาะนะคะ เห็นไหมง่ายมากๆเลยนะคะ ติดตั้งคนเดียวก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้แม่แอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย